สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หมอดูตาบอดทักแรง สำหรับใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในปีนี้ จะมีสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน แต่อย่าตกใจกันนะคะ ในอดีตกำลังจะส่งบุญกุศล ผลบุญให้กับตัวของท่าน ท่านจะได้รับเงินล้านเงินแสน ภายในปีนี้อย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนามหาเศรษฐี มหาโภคทรัพย์ หมอดูทักแรงว่า ตัวท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งใหญ่ ขอให้ท่านทั้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยค่ะ เพราะว่าตัวของท่านนั้นจะถูกหวยรวยทรัพย์ นับตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้น ต่อไปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงหลังต่อไปนี้ ความร่ำรวยยิ่งใหญ่กำลังจะบังเกิดแก่ตัวท่าน สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เตรียมรับมือไว้ให้ดีเลยเพราะว่า ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าไม่ได้เป็นเช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ฟังให้จบเพราะว่าที่ได้เข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่แสดงว่าท่านกำลังจะเปิด ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินดวงของท่านกำลังจะเปิด โชคลาภของท่านกำลังจะมาแรง ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยพร้อมกับคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญเปิดทรัพย์รับโชคตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าประสบพบเจอแต่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยเทอญ สำหรับใครที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้ ก็อย่าลบหลู่นะคะ เพราะว่าวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอดวงชะตาและเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ สำหรับท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือท่านจะได้รับความโชคดี และขอให้ชีวิตท่านนั้นมั่งมีสีสุขมีเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรื่องของสุขภาพมันเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิต ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นสุขภาพร่างกายไม่ดี ต่อให้มีเงินมีทองมากมายแค่ไหน มันก็ไม่มีความสุข ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีเงินทอง เพราะฉะนั้นแล้ว การมีสุขภาพที่ดี อันประเสริฐ เมื่อสุขภาพร่างกายดี การเงิน การงานของท่านจะดีตามไปด้วย แล้วชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จ พบเจอแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ท่านนั้นรักษาสุขภาพให้ดีๆ เพราะหมอดูตาบอดได้ทักแรง ในปีนี้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านนั้นจะมีโชคมีลาภ เป็นมหาเศรษฐี ร้อยล้านก็ว่าได้ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง หรือรางวัลใหญ่ๆ ขอให้ท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านนั้นได้พบเจอกับเรื่องนี้แน่นอน ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่หนึ่ง ก็จะยิ่งเข้าชนท่านอย่างแน่นอนค่ะ ชีวิตของท่านได้ทุกข์ทรมาน ลำบาก แล้วชะตาชีวิตของท่านนั้นจะพลิกผันครั้งใหญ่ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เรื่องราวเลวร้ายให้กลายเป็นเรื่องราวที่ดีๆ จากที่ท่านไม่ทันจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ในวงตระกูล เตรียมตัว เตรียมใจ เปิดทรัพย์รับโชคกันได้เลยค่ะ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยคิดไม่เคยปรารถนาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือว่าสิ่งของ ถึงเวลาแล้ว ท่านต่อจากนี้ไป ไม่ว่าตัวท่านอยากจะได้อะไร ท่านก็จะได้ จากที่ท่านเคยได้ใฝ่ฝันเอาไว้ ถึงเวลาแล้ว ความฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ซึ่งก่อนหน้านี้ดวงชะตาชีวิตของท่าน มีสารพัดร้อยในชีวิต ถึงจังหวะชีวิตของท่านแล้วนะคะ ตัวท่านนั้นจะสามารถลืมตาอ้าปากได้ มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นั้นจะกลายเป็นบุคคลที่มีเงินมีทอง มีทรัพย์สิน มีที่ดินมหาศาล ชีวิตของท่าน เป็นเทวดาลงมาเกิด ขอให้ท่าน อย่าลืมที่จะทำกรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว ถือศีลภาวนา หมั่นสร้างบุญกุศล ทำทาน และทำจิตใจให้ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วชีวิตก็จะเจอแต่คำว่า ความสุข ความเจริญ อย่าลืมทำความดีกันเยอะๆนะคะ ขอขอบพระคุณ เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ได้นำมามอบ ให้คุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกับทางเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีค่ะ